เนี่ยเนี่ยอยากเล่นอันเนี้ยไอยึดเนี่ย
เออกูอยากเล่นขวาไอ้ยึดยึดเกาะ
แต่ไม่มีใครเอาเล่นกันนะ
ที ดี เอ็ม ทีมเดธแมทสามต่อสาม
ก็คือยิงเรือให้ แตก
Right man right
เปลี่ยนด่านมึงเหมือนจะสว่างก็ไม่สว่างสักทีเนี่ยเออสว่างสักที
เออโจรสลัดหรืออะไรโจรสลัดหรืออะไร
เอาฝั่ง
ร้านไหนนะ
สมอไหม
ทหารไหมไปเล่นทหารไหมกูรู้สึกว่าทหารมันแข็งแกร่งมากกว่านะ
เออตาหายบ้างไหม
อ่านเลยอ่านเลยไอเรือล่าสุด
เออ นี่นี่กูจอย
โอเคเอาสมอง โอเคสมองละจอยละ
อ้าว
เฮ้ยเออ
เอ่ออะไรเนี่ยเป็น
กูใช้ปืนนี้
ใครจะเป็นกัปตัน
ไม่กูไม่เป็นไอ้เหี้ยกูไม่เป็น
ใครอยากเป็นเป็นเลย
ดีต้องปืนนี้
ใครอยากเป็นเป็นเลยกูไม่เป็น เกมโง่ๆที่แดกสเปคเหมือนกัน
อืม
เออเกมมันไม่น่าแดกสเปคแต่แม่งก็แบบเอาเรื่องอยู่นะ
มันคนมันเยอะดิคนมันเยอะคนมันเล่นเยอะ
เออเฮ้ยกัปตันเราเป็นทอมว่ะ
เฮ้ย ทุกคนดูนู่นทุกคนดูนู่น
เฮ้ยเฮ้ยมามาทักทายทอมหน่อยลูกกัปตันทอม ฮัลโหล
ไฮกัปตันช้าง
Yeah, hi.
เย็นฝรั่งว่ะ
โอ้
Yes where you come from
อืม
<laughs>
I put the earth.
อะ
อะไรนะ
อะไรนะ
Again again
อาร์เจนติ นาปะ
again again say again เอ่อกัปตัน
อ่ะเฮียเงียบเลย
can วะ
Where you come from again?
ไอ้เหี้ย
คนไทยอะไรเหี้ย
Oh yeah.
โอ้ชัดเจนเลยสัตว์ไอเนี่ยคนไทย
โอ้ เอาคนไทยใช่ไหมครับคนไทยใช่ไหมครับ
แต่แล้ว
โอ้โห
ว้าว เฮ้ยคน
มันได้หมาเลยเฮีย
เจ็ดแม่งคน
พวกเหมือนกัน
ได้เลยกัปตันได้เลย ได้เลยกัปตัน
ยิงไปยิงไปยิงไปมาแล้วมาแล้ว
แล้วเมื่อไหร่เราจะ
เฮ้ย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 มาแล้วข้าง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 
มันเอามันเอามันเอาอยู่มันเอามันเอาเรื่องอยู่เนอะ
เตรียมเตรียมจะชวนแล้ว
เฮ้ยเต็มมา
เฮ้ยเรือ
โอ้ยเรือหลัง
เรือเป็นรูเรือเป็นรู ซ่อมซ่อมซ่อม
โอเค
อ่านแล้วต้น
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
ตอนตอนตอน กูยิงมันอยู่เรื่อยๆเลย
กลับขวากลับขวา
ข้าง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 
แตกแตก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ย
กินน้ำก่อน
ไอ้เหี้ย
กินเหล้าก่อนกัปตัน
เรือได้
ตอนครับตอนครับ
เฮ้ยมันวนว่ะไอ้เหี้ยโอ้โหกัปตันฝั่งนู้นแม่งเล่นเป็นไอ้เหี้ยแม่งวนเรือยิงเว้ย
แม่เรือมันไปได้ซ่อมเรือได้
เฮ้ยเรือศัตรู
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
โอ้ยเฮียครับเชียร์อย่างนี้มันก็แย่เลย พวกพวกมึงจัดการเรื่องนี้กันแล้วเดี๋ยวกูซ่อม
แป้งแป้งแป้งใส่ไปใส่ไป ยัดยัดยัด
แรม
โดน
ยัดยัด
แรมแรม แรมแรมจะอยู่ยิงเลยยิงได้ยิงเลย
มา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 
พุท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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยปั๊มน้ำปั๊มน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจบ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 ยิง
ความน้ำ
ปั๊มเรืออยู่
ยิงยิงยิง ยิงแม่งเลย
เออ
เฮ้ยโดนโดน
โดนไหม
โดนเปล่า
เอากัปตันกูแตก
อ่ะ
อะ
เอา
อ่ะอ่ะ
กัปตัน
ไอ้สัตว์โดนยิง
ไม่นะกัปตัน
โนบิเลียน
โอเคกัปตันขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเรือตัวจมแล้วจมแล้ว
เฮ้ยเรือมันจมว่ะเฮ้ยเรือมันจมว่ะเย็ดเก้
หนีไม่ได้ไอ้สัส
เรือมันจมแล้วเรือมันจมแล้ว โคตรเอาอะเรือลำนี้บอกเลย เตรียมพร้อมนะตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีอะไรก็ต้องเตรียมพร้อมใส่อะไรให้พร้อมให้หมด
ห้าร้อย สี่ร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรเออเรือจะสลัดเรือจะสลัด
กูพร้อมเล็งกูพร้อมเล็งกูพร้อมเล็งสามร้อยเมตร
เล็งได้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 ตอนนี้กำลังยิงอยู่
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมให้หมดเตรียมพร้อมให้หมด
โดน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 
สายสายสายกัปตันเรา
ตันไปใกล้กว่านี้กัปตันไปใกล้กว่านี้
ไปอยู่ไปอยู่ใจเย็น
อีกหน่อยกัปตันอีกหน่อยจะโดนแล้วจะโดนอ้าวกูเนี่ยแหละโดนไอ้เหี้ย
อีกหน่อยกัปตัน
กัปตันกัปตันมันไม่ถึงกัปตัน
เดี๋ยว
จมแล้วเลยมันจมแล้ว
เออจบแล้ว
โอเคเลยจบแล้วสวย
ข้างหน้า
แตกไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมรู้สึกกูอ้า
แล้วมี
เอ้ยกัปตันบอกเฮลมี
เฮ้ยซ่อมเรือก่อนไหมเรือแม่งจะแตกไหมเนี่ย
เออเรือเรือจะแตกแล้วไอ้เหี้ย
วิทเรือวิทเรือวิทเรือ
วิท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 เดี๋ยวเดี๋ยวเร็ว
ขอต้องก่อนขอต้องก่อน
กัปตันหนีก่อนไหมกัปตันหนีไปซ่อมเรือก่อนกัปตันไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกหนีก่อน
ตันหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนจะจมแล้วกัปตัน
ก่อนกัปตันตั้งหลักก่อน
หนีก่อนหนีก่อน
ผมวิทย์อยู่ผมวิทย์น้ำอยู่
Two thousand years later.
อันนั้นจบแล้วกัปตัน
วิทย์อยู่วิทย์อยู่
โอ้เฮือ
เราต้องว่ายไปแล้วล่ะกัปตันขึ้นเรือมากัน
เราต้องไปเดือดอะไรกัน
อ่าคิมูจินะ